อย่าลืมกดติดตามน้องจ๊ะจ๋าตรงปุ่มสีแดงนี้ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของน้องจ๊ะจ๋าค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะวันนี้เรามาบ้านน้องนะโมนะคะกับแม่อายนะ แล้วก็วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปกันนะมีใครบ้างคะเนี่ย
พี่เจสซี่
พี่อะไรคะพี่เจสซี่
พี่ใบบัว
แล้วก็พี่ใบบัว
แล้วก็ตัวเอง
น้องอะไรนะ
จ๊ะจ๋า
น้องจุจู
นโม
<laughs> แล้วก็พี่นโมแล้วก็
จียอนเอ้ยจีวอน
น้องจีวรสุดหล่อนะคะจ๊ะจ๋าวันนี้เรา
เฮ้ยเฮ้ยนี่
จ๊ะจ๋ารู้หรือเปล่า ตัวจระเข้ที่วางอยู่บนโต๊ะหนึ่งตัวน่ะ ของพี่นโมแม่จะให้เอามาทำอะไรรู้ไหม ใครทายถูกมั่ง ว่าให้ทำอะไร
เอามาเล่น
เอามาเล่นเล่นอะไรดีนะเราจะเล่นอะไรกับจระเข้ได้
มันคำรามได้
เล่นอะไร ได้จริงเหรอโอ้คำรามได้จริงๆด้วย แล้วทำอะไรได้อีก
มีครับ
มีไฟด้วยใช่ไหมแต่ว่าเอาแบบง่ายๆเลย เราจะมาเล่นเกมนะ จ๊ะจ๋าค่ะ จ๊ะจ๋าปิดเสียงก่อนค่ะค่ะ แม่จะให้เล่นเกมนะคนไหนทายถูกนะแม่จะถามว่าจระเข้มีฟันกี่ซี่
เอ้ย
นี่นะคะก็คือเจ้าจระเข้นะคะ มีฟันกี่ซี่นะคุณแม่แอบนับมาแล้วนะ คุณแม่แอบนับมาแล้วว่ามันมีกี่ซี่นะคะแต่ตอนนี้จะมาถามเด็กๆค่ะว่าจระเข้มีฟันกี่ซี่คะ อ้าว เอาให้ทายค่ะนี่ให้ทาย อ่ะใครจะทายก่อนคนแรกอ่ะพี่นโมพี่นโมว่ามันมีกี่ซี่คะพี่ของพี่นโมนะนี่
90
พี่นโมบอก90ซี่อ่ะน้องจ๊ะจ๋า ไม่เกิน100 1 ถึง 100ทายได้หมดเลย จ๊ะจ๋าทายคะ มีกี่ซี่คะให้ทายเท่าไหร่นะ
90
91อ้าว น้อง ใบบัว น้องใบบัวทายว่ากี่ซี่คะ31ซี่ พี่เจสซี่
39
39คนที่ทายใกล้เคียงที่สุดจะเป็นคนที่ได้รางวัลนะก็คือนม2กล่องที่วางอยู่บนโต๊ะนะคะ
ถ้าหนูแพ้
90ใช่ไหม91ใช่ไหม31ใช่ไหมคะ พี่เจสซี่เท่าไหร่นะ39เดี๋ยวเรามานับกันนะคะว่าฟันจระเข้มีกี่ซี่นะคะ ฟันจระเข้นะคะ นับฟันล่างมันอยู่ อ่ะ
26ค่ะ
26แล้วข้างบนล่ะคะ นับต่อเลย27ต่อเลย
ลืมเหรอ
26ข้างบนต่อ27เลยค่ะ ใครจะเป็นคนที่ทายใกล้เคียงนะเท่าไหร่นะ51ซี่แล้ว ใครที่ทายใกล้เคียงกว่า51คะคนไหน พี่เจสซี่ใช่ไหม น้องนโมทาย90ใช่ไหมจ๋าจ๋า91มันก็เกินไปเยอะใช่ไหมน้องใบบัว31ใช่ไหมคะแล้วก็พี่เจสซี่39แสดงว่าพี่เจสซี่ ใกล้เคียงที่สุดพี่เจสซี่เป็นคนทาย ใกล้เคียงที่สุดนะถูกนะคะ ใช่แล้วได้นม2กล่องค่ะยกให้ไปเลยค่ะนม 2กล่อง
เย้ เย้
เย้ เย้จะจ๋าแพ้แล้วใช่ไหม
ก็หนูก็ไม่ชอบไง
ค่ะ อ๋อหนูนั่น เอาละค่ะ ก็เด็กวันนี้เด็กๆก็ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่อย่าลืมติดตาม ใครบ้างนะน้องจ๊ะจ๋าคิด Channel พี่ใบบัว
พี่นโม
พี่ใบบัวช่องอะไรคะ โอ้ my girl กับพี่เจสซี่ช่องอะไรนะ เจษพรพัฒน์แล้วก็น้องนโมกับแม่อายนี่คนดูเยอะแยะอยู่แล้วนะ เอาล่ะวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย แล้วก็มีน้องจีวรด้วยนะ
ขึ้นไปเลย
อย่าลืม
อย่าลืมติดตามน้องจ๊ะจ๋าคิด Channel ค่ะ